กระดูกวิญญาณ เอส พี เซตที่สาม เซตใหม่ล่าสุด ใส่ตอนไหน ทำตอนไหนดี ดาวควรประมาณไหน ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวยังไง ถึงควรจะใช้มัน เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันครับ Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยกับช่วงนานาสาระคลาสเรียนจารแจ็คนะครับสนับสนุนโดยนะครับร้านปลากระป๋องตายายปองนะครับ เพียงแค่นึกขึ้นมองรู้ว่ายายปองตกคลองไปแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางด้านของฟิล์มติดกระจกตามือ เพียงแค่เราใช้มือถือโอ้โหอือหือใบสั่งก็มานะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับเซตสามหลายๆคนเนี่ยเริ่มเป็นคำถามแล้วนะครับว่าควรทำตัวไหนเป็นยังไงกี่ดาวดีอะไรยังไงดีครับต้องบอกไว้ก่อนว่ากระดูกเซตสามดีกว่ากระดูกเซตสองไหมก็ต้องพูดตรงๆว่ามันก็ดีกว่าอยู่แล้วเนาะมันเป็นเซตที่เป็นเซตใหม่ล่าสุดนะครับกระดูกเซตสามนี้นะครับจะเป็นกระดูกวิญญาณชุดแบบใหม่ที่มีมาให้เราทำซึ่งหลายๆคนเนี่ย แบบตั้งใจว่าจะทำเลยนะครับแต่ว่าต้องถามความพร้อมก่อนหลายๆส่วนนะครับคือหนึ่งในนั้นเนี่ยในส่วนของกระดูกเซตสามนะครับมันจะมีความสามารถของกระดูกเซตสองที่เราใส่อยู่แต่ละสายแต่ละเซตที่เราทำมันจะเหมือนเป็นแผนต่อเนื่องของขั้นบันไดที่เราเนี่ยวางตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งเป็นการวางการอ่าเขาเรียกทำดาวต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นค่าเซตเอาไว้นะครับโดยมันเนี่ยจะนับค่าเซตของเรานะครับปัจจุบันนี้นะปัจจุบันนะครับกระดูกเซตสามยังไม่มีเซตที่เอามาฟิวชั่นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตมันจะสามารถทำเป็นดาวแดงได้นะครับเนี่ยมันจะเพิ่มดาวแดงได้นะครับก็กลายเป็นว่ากระดูกเนี่ยมันจะอัปเกรดความสามารถขึ้นไปนะครับโดยกระดูกเซตสามแต่ละเซตเนี่ยมันก็จะมีด้านล่างอยู่เห็นไหมเวลาเรากดเข้าไปครับเช่นของจันเนี่ยคือจระเข้ยักษ์เกินฟ้านะครับเมื่อเรากดไปเนี่ยจะมีเซตกระทิงฟ้าแยกเอฟเฟกต์รวบรวมครับเอฟเฟกต์รวบรวมแล้วก็เอฟเฟกต์ขั้วคือสุดขีดคืออะไรนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ที่เราเนี่ยเอาไว้ทำสำหรับ อ่าเขาเรียกว่าสะสมดาวในการเล่นนะครับวิธีการดูนะครับให้เรามาที่ด้านหน้าของสายใยและกดไปที่เพิ่มเติมแล้วก็การ์ดกระดูกครับ เช่นเมื่อกี้เขาบอกว่าสายใยที่เราต้องการคือกระทิงฟ้าแยกครับกดไปดูครับ ตอนนี้กระทิงฟ้าแยกของจานเนี่ยเอฟเฟกต์รวบรวมคือยี่สิบเก้าดาวนะครับ แล้วก็มันจะมีโบนัสให้สำหรับเอฟเฟกต์รวบรวมที่เราต้องทำอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราเนี่ยจะทำเซตสามเราต้องทำเซตสองให้ดีให้แน่นเสียก่อนนะครับเพื่อเราจะได้เอฟเฟกต์มันด้วยเนื่องจากเราไม่จำเป็นที่ต้องใส่มันไว้ในตัวนะครับเห็นไหมครับว่านี้เนี่ยยังมีอีกบางชิ้นที่จานยังไม่ได้ตีนะครับตอนนี้ก็มีหกดาวอยู่สี่ชิ้นแล้วก็ห้าดาวแล้วก็ยังไม่มีดาวนะครับอันนี้เพิ่งย่อยไปก็เลยไม่มีนะครับ โดยเอฟเฟกต์พวกนี้เนี่ยจะเป็นผลให้กับกระดูกวิญญาณสายสามนะครับ ก็คือเชื่อมโยงกันที่เราจะเล่นน่ะเซตสายสามก็จะมีสามเซตเหมือนเซตสายสองเลยครับ โดยเซตสายสามเช่นกระทิงฟ้าแยกเนี่ยก็จะคู่กับทางด้านของอ่ากระดูกที่เป็น จระเข้ยักษ์คืนฟ้านะครับ หรือ กระดูกที่เป็นทางด้านของแมงป่องโบราณนะครับ แมงป่องโบราณสองชิ้นเนี่ยก็จะเป็นชิ้นที่คู่กับค่าเซตสองนั่นคือวิญญาณมังกรอ่าวิญญาณมารสังหาร มันจะเป็นเซตที่ตรงๆกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องทำค่ากระดูกให้ได้เป็นค่าเซตเอาไว้เตรียมพร้อมสำหรับทำเซตสามเซตก่อนนะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องใส่ครับ เช่นเห็นไหมเอฟเฟกต์รวบรวมดาวเนี่ยจารได้ยี่สิบสี่ดาวครบเลยนะครับ ก็คือกระทิงฟ้าแยกจารรวบรวมหก สี่ ยี่สิบสี่ แค่สี่ชิ้นก็ครบแล้วนะครับยี่สิบสี่ดาวนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ด้านบนคือเอฟเฟกต์การรวบรวมนะครับ คือแต่ละเซตเนี่ยมันจะมีเซตเขียนว่าผลลัพธ์ชุดสี่ชิ้น แต่ว่ามันจะมีที่เป็นผลลัพธ์ชุดสองชิ้น ก็คือใส่สองชิ้นด้านบนทำงาน แต่ว่าดาวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเท่าไหร่ ส่วนเอฟเฟกต์ด้านล่างก็ขึ้นอยู่กับ การรวบรวมดาวที่เรามีไว้ใน stack ในคลังนะครับ จริงๆอ่ะเราไม่ต้องใส่หรอกเห็นไหมจารไว้ในกระเป๋ามันทำงานได้เลยครับ มันสามารถทำงานได้เลยทันทีครับ หรือจะเป็นอ่าเซตที่เป็นเซตสายสำหรับตัว support นะครับ ทุกคนน่าจะเน้นเน้นทำ support กันมากกว่าพวกเซตอื่นๆนะครับ โดยถ้าเป็นเซตแต่ละเซตเนี่ยวิธีการเปลี่ยนเซตแบบเอ้ยเราจะใส่เซตสามใส่ไหนดี ให้เราอ้างอิงกับตัวละครนั้นที่ใส่เซตค่าสองอยู่ณปัจจุบันครับ เช่นอันนี้เราใส่หลงกลในฝันเห็นไหมเราใส่หลงกลในฝันครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะคู่กับลมอ่าลมคำรามก้าวฟ้า มันจะมีด้านล่างเขียนอยู่เห็นไหม ดอกจันว่าหลงกลในฝันครับมันคือกระดูก รูปแบบเดียวกันเอฟเฟกต์เหมือนกันและแต่ว่ามันดีกว่าเท่านั้นเองนะครับ เช่นเอฟเฟกต์สี่ดาวครับเห็นไหมหลังจากใช้วิญญาณนะครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คืนแต้มนะครับและ reset ทำให้ฝ่ายเราเนี่ยทำ damage เพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn เอฟเฟกต์ cooldown สอง turn โดยจะมีผลกับวิญญาจารย์หนึ่งตัวจากทั้งทีมนะครับส่วนลมคำรามก้าวฟ้านะครับหลังจากใช้วิญญาณมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลยได้เกรดคือ reset cooldown ทำให้ทำ damage เพิ่มขึ้น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับน้อยกว่าอันเดิมอีกอันเดิม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าจะอยู่สอง turn นะครับแต่ว่าอันเก่าอยู่ turn เดียวแล้วก็ลงมือทันทีเหมือนกันนะครับแต่ว่า cooldown สอง turn โดยอันนี้เนี่ยจะลองใช้แล้วนะครับซึ่งบอกไว้ก่อนว่าใช้อันดั้งเดิมที่เป็นเซตสุดขีดยังดีกว่าเพราะว่าเซตสุดขีดเราเร็วสุดแล้วเราเบิ้ลได้แน่นอนนะครับวิธีการจะใส่เนี่ยมันต้องบอกว่าเห็นไหมยี่สิบสี่ดาวครับหากลงมือใน turn แรกหรือว่าเล่นในคนแรกครับโอกาสกระตุ้นเอฟเฟกต์นี้จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเบิ้ลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเป็นเซตสุดขีดเลยดังนั้นเนี่ยจะใส่เซตเนี้ยอาจจะต้องใส่ทั้งหมดหกชิ้นเลยแต่ว่ารวมยังไงก็ได้ให้ได้ยี่สิบสี่ดาว แต่ส่วนสายคอร์สเนี่ยจะว่ายังต่ำๆนะยี่สิบดาวครับเพิ่ม damage อัตราเท่า แล้วก็เพิ่มผลการฟื้นฟูอันนี้ต้องยังต่ำยี่สิบดาวแต่ถ้าให้ดีคือยี่สิบสี่ดาวนะครับของจานเนี่ยขาดแค่เพียงอกพอดีอกยังไม่ drop นะครับใส่อกอีกสามดาวจานก็น่าจะครบมั้งจานมียี่สิบดาวสี่ดาวดิใส่อกสี่ดาวก็น่าจะครบแล้ว บอกไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งตีเล่นอะไรมากมายสำหรับเซตสามเพราะว่าเซตสาม drop ยากมากนะครับทำเซตสองให้แน่นๆก่อนนะครับหรือจะเป็นเซตอันนี้ครับทางด้านของจอมยุทธจิตเนี่ยมันก็จะคู่กับเซตที่เป็นทางด้านของบทสวดนะครับเห็นไหมมันก็จะเหมือนกันเลยครับก็คือการใช้วิญญาณครบห้าครั้งนะครับก็คือจะ buff เกจเพิ่มแล้วก็เพิ่ม damage ถาวร ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับสามชั้นนะครับอันนี้เนี่ยจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้น ทางด้านของอ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซ้อนทับได้สาม stack นะแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยเป็นยี่สิบสี่ดาวมันจะเป็น damage เพิ่มขึ้นเท่าตัวนั่นคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับสามชั้นก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลายคนบอกอุ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเบากว่าอันเก่าปะครับเบากว่าครับ มันเบากว่าอันดั้งเดิมแต่ว่าอย่าลืมหากเราสะสมเซตดาวไว้ด้านล่างก็มีบวกเพิ่มให้อีกจอมยุทธจิตรวบรวมครับอัปเกรดแถบการกระทำเพื่อร่วมทีมทำให้ damage ถาวร เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สะสม stack ได้ถึงสาม stack แล้วก็ damage ทวีคูณถ้ายี่สิบสี่ดาวทวีคูณก็เตรียมกลมประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเตรียมกลมนะ สิบห้า สาม อีก สี่สิบห้า ข้างบนได้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับก็กลายเป็นเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือข้อดีของการทำเซตดาวที่เป็นเซตดั้งเดิมมาไว้อะเราทำงานได้เลยครับเราทำงานได้เลยเพียงแค่ใส่สี่ชิ้นเราสามารถทำงานได้เลยทันทีครับ ดังนั้นเนี่ยก็ดูดีๆนะจริงๆเนี่ยใส่สี่ดาวก็ได้นะบางตัวครับ อย่างเช่นตัวละครที่ไม่ต้องหวังพึ่งการเบิ้ลโอกาสอย่างเช่นมังกรขาวจันว่าเซียนต้าหลิวจริงๆใส่ได้นะ เซียนต้าหลิวเนี่ยเราแลกกระดูกทางเซตมันมาใส่ให้ได้สักยี่สิบดาวก็ได้นะหรือว่าไม่ถึงยี่สิบดาวก็ใส่ได้เพราะว่าเราต้องการแค่เอฟเฟกต์นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่ามันมันถ้ามันไม่ทวีคูณอ่ะมันจะได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า สาม สี่สิบห้าเอ้ยคูณยังไงวะ ยี่สิบห้า สาม เจ็ดสิบห้าครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านล่างก็ได้อีกอ่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไงยังไงก็ยังแบบ สูสีกับข้างบนอ่ะนะครับสูสีกับข้างบนอยู่นะครับเห็นไหมมันจะมีเอฟเฟกต์การรวบรวมอะไรต่างๆดังนั้นเนี่ยทำเซตสองให้ดีนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องมาดูเช็คว่าตอนนี้เราเนี่ยทำเซตได้ครบ ทุกอย่างแล้วหรือยังครับเราต้องการทำอะไรเราต้องการทำ support ก็มาดูเซตที่เป็นเป็นเซตไอ เซตพิเศษนะครับ จอมยุทธจิตอ่ะจอมยุทธจิตจันขาดสามดาวนะครับก็คือได้สามสิบสามแล้วนะครับจริงๆทำหกสิบดาวดีกว่าเพราะว่ามันเพิ่มผลให้กับทางทีมโบนัสการ์ดชุดนะครับแต่ว่ามันก็ทำยากหน่อยนะครับอย่างเช่นนี้จันได้สามสิบห้าดาวขาดชิ้นเดียวขวา ขาขาส่วนเดียวนะครับก็ครบดาว แล้วก็มันจะมีพวกปลดล็อกราชาแปดดงดิบเพื่อปลดล็อกที่เป็นพวกเซตพิเศษนะครับ มันจะมีอยู่นี่ครับเนี่ยอย่างเช่นเซตคู่ครับใส่สองชิ้นเห็นไหมเซตที่จานใส่อยู่เนี่ยชีวิตหมุนเวียนอันนี้ได้มาฟรีนะครับ ใส่สองชิ้นเอฟเฟกต์ทำงานถ้าเป็นแปดดาวเนี่ยมันจะเอฟเฟกต์พื้นฐานจะเพิ่มขึ้นอีกเห็นไหม ก็คือ ยิ่งเราเนี่ยใส่กระดูกที่มันเป็นค่าเซตที่ดีขึ้นน่ะนะครับโอกาสได้รับวิญญาณเมื่อเริ่มต่อสู้จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม มันจะเป็นอ่าโอกาสมันจะดีมากๆครับ มันเป็นพวกเซตที่เอาไว้ใช้ในช่วงต้นเกมซะด้วยซ้ำในชีวิตหมุนเวียนจารยังไม่ได้สับเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นเซตต้นเกม มันจะมีกระดูกที่มันเป็นค่าความสัมพันธ์ในการเล่นในการใช้ต่างๆ ดังนั้นเนี่ยเวลาทำนะครับ เราต้องดูดีๆนะครับ เราดูดีๆในการเล่น บางทีเนี่ยเราใส่ปีศาจแปดดวงดิบอาจจะดีกว่าซะด้วยซ้ำนะครับ ใส่แปดดวงดิบอาจจะดีกว่าซะด้วยซ้ำอันนี้แปดดวงดิบรวบรวมดาวนะครับ เห็นไหมได้รับ damage เพิ่มขึ้นถาวร สิบแปดเปอร์เซ็นต์ซ้อนทับ สี่ ชั้นนะครับ โอ้โห สวยงามมาก ยี่สิบสี่ แปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์เห็นปะถ้าเรารวบรวมดาวครบอะแต่ข้อดีของเซตสองคือเราเราตีบวกหลายๆอันได้นะครับ เนี่ยอาจารย์ทำแค่ครบครบดาวก็พอแล้วครับ ครบดาวสำหรับใช้เซตสามอย่างน้อยๆ คิดไว้เสมอว่าควรทำเซตให้ครบดาว คือเราต้องคิดไว้ก่อนว่ากระดูกเรามี หก ชิ้น เวลาที่เราตีบวกสะสมอะเราไม่จำเป็นที่จะต้องแค่ สี่ ชิ้นเหมือนการใส่ get ปะสมมติว่าเวลาเราใส่กระดูกใช่ปะเวลาใส่กระดูกเนี่ยเราต้องคำนึงถึงว่าเราต้องใส่กระดูก หก สี่ ชิ้นเราถึงจะใส่เซตสองได้ แต่มันไม่ใช่กับกระดูกที่เป็นกระดูกสายสามครับ เวลาใช้กระดูกสายสามเนี่ยเราเนี่ยอ้างอิงนะครับ อ้างอิงทุกๆอย่างเนี่ยจากค่าเซตนะครับ ค่าเซตที่เป็นชีวิตหมุนเวียนก็มาจากราชาแปดดวงดิบ ก็คือปกติแล้วเราใส่ สอง ชิ้นเพื่อนับให้เป็น สิบสอง ดาว แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นครับ มันนับ หก ชิ้นเลย ดังนั้นตอนนี้ สิบสอง ดาวจารย์ใช้ สาม ชิ้น เก็บไว้ในกระเป๋าทำให้ตัว แปด ดวงดิบทำงานครบเซตของตัวชีวิตหมุนเวียน เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยใครมีเซตสามอยู่ เก็บไว้ในกระเป๋าก่อนก็ได้ ลองไอเทมใหม่ที่เพิ่มค่าโชคก็ได้ครับ เดี๋ยวจะมีไอเทมใหม่ที่เพิ่มค่าโชคนะ ปัจจุบันเนี่ยมันมีไอเทมเพิ่มค่าโชคเพียงแค่ชิ้นเดียวนั่นคืออันนี้ครับ ใช่ปะเพิ่มค่าโชคกระดูก เอส พี ครับ เดี๋ยวจะมีเพิ่มค่าโชคที่เป็น เอส พี สายสามเหมือนกันนะ รอตีตอนนั้นก็ได้นะครับ อย่างน้อยเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี ตอนนี้รีบทำสายสองให้แน่น รีบทำสายสองให้แบบตึงๆนะครับ ครบเซตของเขา เวลามาเล่นอะไรต่างๆเนี่ย มันจะได้ครบเซตความสามารถใช้แล้วเนี่ยได้ buff โบนัสเพิ่มขึ้น มันก็ยิ่งดีกว่าเดิมไปเท่าตัวนะครับ นั่นคือความสามารถของเซตสาม หวังว่าเป็นส่วนในช่วยการตัดสินใจของทุกคนได้นะครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคำแนะนำเซตสามในการทำรวมถึงนะครับการเตรียมเนื้อเตรียมตัวในการทำนะครับ จริงๆก็อ้างอิงง่ายๆจากเซตสองที่เราใส่อยู่ในตัวนั่นแหละ เราใส่หลงกลในฝันเราใส่จอมยุทธจิต เราก็ทำเซตสามที่มันเป็นเซตเชื่อมโยงกัน เพราะว่าความสามารถมันเหมือนกันมันก็ใช้แบบเดิมนั่นแหละนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยทีมยังมันมันยังไม่ได้ rotate อะไรมากมาย patch ปัจจุบันค่อนข้างลงตัวแล้วนะครับ อีกทีที่เราจะมาเจออาการ rotate หน่อยก็แล้วแต่ว่าคนจะเล่นผีเสื้อปีศาจหรือคนจะเล่นเทพสมุทรมันจะมีการโรทง rotate เล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมอีกหนึ่งทีณตอนนั้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์เป็นความรู้ให้ทุกคนได้ อันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นความคิดส่วนตัวนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางที่จารย์เนี่ยลองเอามาแชร์ให้กับทุกคน ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้ หลักๆแล้วเนี่ยสาย support ส่วนใหญ่ที่จารย์เห็นนะ น่าจะต้องยี่สิบสี่ดาวครับไม่งั้นไม่ไม่ค่อยคุ้มกับเปลี่ยนนะครับเพราะว่า damage น่าจะยังขาดขาดอยู่ต้องต้องคูณเปอร์เซ็นต์ดูว่ามันคุ้มค่าที่จะเปลี่ยนหรือยังรวมถึงมังกรขาวเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นเซตใหม่แล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่ยี่สิบสี่ดาวมันไม่เบิ้ล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสู้เซตสุดขีดเซตเก่าไม่ได้มันเบิ้ลตลอดนะครับเบิ้ลชัวร์ๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันไปด้วยจมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เจอกันใหม่คิดถึงทุกคนเสมอรักทุกคนนะครับ จุ๊บๆ